คณิตศาสตร์เนี่ย ผมพบว่าถ้าเรามีพื้นฐานทางด้านคณิตศาสตร์ที่ดีนะครับ สามารถ ช่วยเป็นพื้นฐานในการสร้างเครื่องบินได้มีเสถียรภาพนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นพวกอัตราส่วนนะครับรูปเรขาคณิตต่างๆนะครับแล้วก็แม้แต่การคำนวณนะครับ พื้นที่หน้าตัดของปีกเครื่องบินนะครับแล้วก็ พื้นที่ปีกอัตราส่วนนะครับแล้วก็ความโค้งของแพนอากาศอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันต้องใช้ทักษะทางด้านคณิตศาสตร์ค่อนข้างเยอะนะครับถือว่าเยอะมากในการสร้าง อากาศยานนะครับ ครับสวัสดีครับ ผมอาจารย์อนุวัฒน์ จิรวัฒนพานิชนะครับจากภาควิชาคณิตศาสตร์คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะครับผม ผมสอนวิชาสเต็มศึกษาสำหรับครูคณิตศาสตร์นะครับจะต้อง ถ่ายทอดให้นักศึกษาเนี่ยรู้จักเกี่ยวกับสเต็มศึกษานะครับไม่ว่าจะเป็นตัว S S Sci T เทคโนโลยีนะครับ E Engineer นะครับแล้วก็ M Mathematics นะครับก็คือต้องเอา4ศาสตร์มารวมกันนะครับแล้วก็ ทำเป็นโปรเจกต์ขึ้นมานะครับทีนี้ เนื่องจากความสนใจทางด้านอากาศยานอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องบินนะครับพาณิชย์เครื่องบินรบต่างๆเนี่ยมันทำให้ผมสนใจว่า ถ้าเราสามารถสร้างเองได้นะครับโดยใช้สเต็มเข้ามาเนี่ยนะครับมันน่าจะได้เป็นสื่อให้กับนักศึกษาก่อนนะครับตอนแรกแล้วก็ ประกอบกับ ผม มีงานอดิเรกนะครับงานอดิเรกก็คือเกี่ยวกับ การบินเครื่องบิน RC อยู่แล้วนะครับ Radio Control อยู่แล้วนะครับ คณิตศาสตร์เนี่ย ผมพบว่าถ้าเรามีพื้นฐานทางด้านคณิตศาสตร์ที่ดีนะครับ สามารถ ช่วยเป็นพื้นฐานในการสร้างเครื่องบินได้มีเสถียรภาพนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นพวกอัตราส่วนนะครับรูปเรขาคณิตต่างๆนะครับแล้วก็แม้แต่การคำนวณนะครับ พื้นที่หน้าตัดของปีกเครื่องบินนะครับแล้วก็ พื้นที่ปีกอัตราส่วนนะครับแล้วก็ความโค้งของแพนอากาศอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันต้องใช้ทักษะทางด้านคณิตศาสตร์ค่อนข้างเยอะนะครับถือว่าเยอะมากในการสร้าง อากาศยานนะครับ ด้วยตัวผมเองเนี่ยสอนวิชาคณิตศาสตร์อยู่แล้วนะครับให้กับนักศึกษาแล้วก็ ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับ โรงเรียนต่างๆนะครับในเขตพื้นที่จังหวัดภูเก็ตและก็จังหวัดใกล้เคียงอยู่แล้วนะครับ ก็เลยต้องการสร้าง แล้วก็วิจัยนะครับเกี่ยวกับอากาศยานไร้คนขับขึ้นมานะครับเพื่อ ให้ นักศึกษานักเรียนและก็บุคคลทั่วไปเนี่ยสามารถเข้าถึงนะครับบินได้ง่ายนะครับต้นทุนราคาถูกนะครับแล้วก็ สามารถถ่ายทอดแล้วก็บินได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็จะได้เป็นการแพร่หลายนะครับใน อนาคตนะครับแล้วก็เป็นการสร้าง แรงบันดาลใจนะครับให้กับนักเรียนนักศึกษานะครับที่อนาคตต้องการ เข้าสู่อุตสาหกรรมการบินนะครับ การต่อยอดเครื่อง UAV นะครับและอากาศยานไร้คนขับนะครับรุ่นนี้อนาคตนะครับ คิดว่าจะถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับ โรงเรียนในเขตพื้นที่บริการของมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะครับ ไม่ว่าจะเป็น โรงเรียนเอกชนหรือโรงเรียนในกำกับของรัฐนะครับหรือโรงเรียนของรัฐบาลนะครับซึ่ง โดยปกติทางสาขาคณิตศาสตร์คณะครุศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตเนี่ยเราจะจัดการแข่งขันนะครับ เครื่องร่อนนะครับอากาศยาน เป็นทุกปีอยู่แล้วในวันวิทยาศาสตร์นะครับช่วงประมาณ 18 สิงหาของทุกปีนะครับซึ่งจะมีการจัดแข่งขันนะครับก็ในระดับประถมก็จะมี เครื่องร่อนแบบเดินตามนะครับระดับประถมปลายก็จะเป็นเครื่องร่อนแบบบินไกลนะครับมัธยมต้นเนี่ยเป็นเครื่องบินพลังยางนะครับซึ่ง เรายังขาดการแข่งขันในระดับมัธยมปลายซึ่งคาดการณ์ว่า UAV ลำนี้นะครับจะเป็นเครื่องต้นแบบที่จะไปถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับโรงเรียนต่างๆที่ มีมัธยมปลายอยู่นะครับเพื่อให้เขาเนี่ย เป็นความรู้ต้นแบบนะครับในการสร้างอากาศยานไร้คนขับแล้วก็ เขาจะได้พัฒนานะครับพัฒนาแล้วก็สร้างองค์ความรู้ด้วยตัวเองแล้วก็ สร้าง เครื่องบินนะครับหรืออากาศยานไร้คนขับเนี่ยมาแข่งขันในเวทีที่มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะครับซึ่งอนาคตเนี่ย ทางสาขาคณิตศาสตร์เนี่ยจะไป อบรมนะครับแล้วก็ถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับโรงเรียนมัธยมนะครับในเขตพื้นที่บริการทั้งหมดแล้วก็จะ เพิ่มการแข่งขันนะครับในระดับมัธยมปลายนะครับด้วยอาจจะเป็นการแข่งขันเครื่องบินบังคับวิทยุนะครับหรือ UAV ไร้คนขับนะครับก็ทำภารกิจบินโรยแป้งหรือปล่อยสิ่งของตามจุดเป้าหมายอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งจะช่วยเป็นการ ส่งเสริมนะครับการเรียนรู้ของนักเรียนนะครับแล้วก็ ส่งเสริม แรงบันดาลใจนะครับให้กับเด็กไทยที่สนใจทางด้าน อากาศยานและก็การบิน ใครสนใจทางด้าน เกี่ยวกับอากาศยานไร้คนขับนะครับหรือเครื่องบินต่างๆเนี่ยก็ เข้ามาเรียนรู้ได้นะครับโดยสามารถเข้ามาเป็นนักศึกษาในสาขาคณิตศาสตร์นะครับคณะครุศาสตร์นะครับซึ่งนอกจากเราได้เรียนเกี่ยวกับนวัตกรรมต่างๆทางด้านการสอนคณิตศาสตร์แล้วนะครับยังมีกลุ่มวิชาที่ พัฒนาประยุกต์ทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะครับ engineer แล้วก็ คณิตศาสตร์นะครับเป็นวิชาที่สามารถสร้างองค์ความรู้แล้วก็เป็นโปรเจกต์ขึ้นมานะครับซึ่งเราจะได้เห็นว่าคณิตศาสตร์สำคัญเพียงใดนะครับมีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศและก็เทคโนโลยีนะครับในขั้นสูงอย่างไรเพราะว่า อากาศยานไร้คนขับเหล่านี้นะครับถ้าเรามีพื้นฐานทางด้านคณิตศาสตร์ดีนะครับเราสามารถต่อยอดในการสร้างอากาศยานนะครับในระดับสูงต่อไปได้นะครับครับผม